มาที่หนุ่มบอยปกรณ์กันบ้างดีกว่า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มฮอตเลยทีเดียว โดยเฉพาะในสังคมออนไลน์นะครับ ใน ไอ จี หรือ Instagram นั่นเองนะ ล่าสุดเนี่ยมีคนติดตามมากกว่า สาม ล้านคนแล้วนะครับ ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะแหมสามล้านเลยทีเดียวครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าพระเอกสุดเกรียนบอยปกรณ์ครับ มีฐานแฟนคลับและคนที่ชื่นชอบเยอะมากจริงๆ เห็นได้จากการออกอีเวนต์แต่ละครั้งนะครับเหล่าบรรดาแฟนคลับคนรักบอยปกรณ์ก็ตามให้กำลังใจกันเพียบอยู่เสมอ ซึ่งเจ้าตัวก็รู้สึกขอบคุณทุกครั้งครับที่ได้เจอและพบปะกับแฟนๆ แต่เรื่องที่ทำเอาพระเอกหน้าหนวดคนนี้ยิ้มไม่หุบเลยคงหนีไม่พ้น เรื่องยอด follower นะครับใน Instagram ที่ตอนนี้มีคนติดตามทะลุ สาม ล้านแล้ว
ก็ดีครับสามล้านแล้วนะฮะ <laughs> ก็ก็ก็ขอบคุณความจริงก็ขอบคุณแหละทุกคนที่แบบ follow แล้วก็ติดตามมาตลอดอะไรเงี้ยก็ก็ก็ดีครับยอด follow ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆครับผมมีคนจีนบ้าง คนญี่ปุ่นบ้าง ก็ ทักแค่ hi <laughs> ก็มีทักทายบ้าง แต่ว่าเราก็ ทักกันแบบภาษาง่ายๆเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ
อบอุ่นใจไหมคะแฟนคลับตามเราทุกงานเลย
ก็ดีครับขอบคุณมากที่มามาคอยเชียร์อะไรเงี้ยแบบเวลาเรามาทำงานแล้วแบบมีคนมาเชียร์มันก็เป็นกำลังใจให้เราแบบว่าเวลาบนเวทีเราก็กล้าเล่นกล้านู่นกล้านี่อะไรเงี้ยขอบคุณมาก
เร็วๆนี้อยากมี meeting กับแฟนๆบ้างไหมพี่บอย
ความจริงมี meeting ประจำอยู่แล้วตอนวันเกิดครับผมก็เร็วนี้ความจริงก็อีกสามเดือนก็วันเกิดแล้วสิงสิงหาส่วนใหญ่จัดทุกวันเกิดอยากให้แบบเป็นกิจกรรมที่มาร่วมทำบุญด้วยกันด้วย งั้นทำบุญอยากให้มาทำบุญด้วยกัน เพราะว่าคือ เราก็ไม่รู้จะจัดงาน entertain อะไรยังไงเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นแบบพวกแบบว่าจัดงานอะไรเก่งอะไรก็คิดว่าเออมางานสบายๆมากินข้าวมาพูดพูดคุยเล่นเกมกันเอาง่ายๆ แล้วก็ทำบุญด้วยกัน
ก็ดังอยู่นะพี่บอยมีที่ประเทศจีนหรือว่าที่ต่างประเทศเขาทาบทางให้เราแบบไปเล่นละครบ้าง
อืมยังเลยครับผม เขาต้องรู้แน่ๆเลยว่าผมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เขาก็เลยไม่เอาผมไป <laughs> ความจริงก็มีเรียกว่ามีก็คือความจริงมีแฟนคลับชาวจีนบ้างนะครับเวลาเดินไปไหนมาไหนก็มีคนจีนรู้จักบ้าง แต่ว่าเขาก็หมายถึงว่ายังไม่ได้ถึงขั้นว่าจะจ้างงานไป โกอินเตอร์เหรอฮะ ก็อยากนะครับ แต่ว่าต้องมีล่ามไปด้วยนะครับผม
อ่านะถ้าใครอยากจะเรียกว่าติดตามผลงานเขาแบบแบบโกอินเตอร์อย่างที่บอกไปรอก่อนเดี๋ยวให้หนุ่มบอยไปเรียนภาษาอังกฤษ
เริ่มวันนี้ยังไม่สายนะคะ
อย่างนั้นหรือเปล่า ครับผม